ชมนกอยู่บ้านครับผม นกคัดไว้ครับซุมนี้ฮอดขวบกว่าแล้วจะสองปีแล้ว ครับ ก็เลยได้หมู่บ้านครับ มีตัวงามครับแต่ว่ากงขาคนเจียสาร ปุ่มไปน้ำกันครับมีแต่เสียงดีๆครับมีคารมนำ ตัวสวยๆครับนก ทั้ง ลายแม่นหมดทุกตัวครับ รอกงก่อน เฉลยครับ คันหมดแล้วครับ ขึ้นไว้ขนาดพี่น้องแต่ละตัว นวดคู่กันค่านี่แหละ ถ้าเพิ่นสานกง หัวแต่เราใหม่ อืม เพิ่งเราไม้ ว่านครับท้องคำครับว่านนี่จัด เขาชว่าก็ได้ครับ ติดฮอดเขาชว่าว่านครับ มีแต่ถากงพี่น้อง ว่านเอาตัวนี้ไปครับนกต่อ เนี่ยคำคู่คำครับมีอ่างพร้อม คารมจัดจานครับตัวนี้ อารมณ์ดี เสียงกลาง ถากงก่อนครับแล้วว่าท่านออกต่ออยู่ ครับนกต่อสองตัว ตัวตัว มีความหน่อยอยู่ครับ เขาเอาไปเบิ่งกรงแล้วว่าท่านนั่นเลี้ยวอยู่ เน็ตกรงพี่น้อง เงียบจิบ กัดเฉลยไว้